สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปนี้จะพาไปดูการทำหม้อแกงไข่โบราณนะคะ สูตรของจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ โดยส่วนใหญ่หม้อแกงจะทำในงานมงคลนะคะ งานแต่งงาน งานมั่นนะคะ หรือว่าทำทานกันในหมู่ญาติพี่น้องนะคะ เป็นสูตรโบราณนะคะ มาดูส่วนผสมนะคะ ตัวแรกจะเป็นไข่ไก่ค่ะ ไข่ไก่ต้องเลือกไข่ที่สดใหม่นะคะ จะทำให้ขนมขึ้นฟูดีค่ะ ส่วนผสมตัวต่อไปมะพร้าวนะคะ มะพร้าวเลือกที่ไม่แก่จนเกินไปนะคะ และก็ไม่อ่อนจนเกินไปนะคะ ต้องเกินทึนทึกขึ้นไปนะคะ มะพร้าวที่ขูดออกมาแล้วก็เอามาคั้นเอาแต่ส่วนหัวกะทินะคะ คั้นให้ข้นโดยการใส่น้ำอุ่นหรือน้ำร้อนลงไปแล้วค่อยๆคั้นออกมานะคะ ไข่ไก่สดเอาไปล้างน้ำให้สะอาดนะคะ แล้วก็วางผึ่งไว้ให้แห้ง แล้วก็จะนำไปตอกในขั้นตอนต่อไปนะคะ ตอกไข่ไก่สดใส่ภาชนะนะคะ ภาชนะที่ใส่ต้องมีขนาดใหญ่ เพียงพอสำหรับใส่วัตถุดิบตัวอื่นๆด้วยนะคะ ใช้ใบเตยหอมและใบตะไคร้นะคะ เป็นตัวช่วยในการขยำไข่ให้ขึ้นฟูนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรโบราณขออนุญาตใช้มือนะคะ เอ่อ เราต้องขยำไข่ไปเรื่อยๆจนไข่ขาวไข่แดงผสมกันดี แล้วก็เริ่มขึ้นฟูนะคะ เราจึงจะใส่ส่วนผสมต่อไปค่ะ ขยำจนไข่ไก่ขึ้นฟูดีแล้วนะคะ เราก็เริ่มใส่ส่วนผสมอื่นนะคะ จะมีในส่วนของน้ำตาลปี๊บนะคะ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปเลยค่ะ ใส่แล้วเราต้องขยำให้น้ำตาลละลายด้วยนะคะ ตัวต่อไปก็จะใส่น้ำตาลทรายนะคะ น้ำตาลทรายวันนี้เลือกชนิดที่ไม่ฟอกสีนะคะ น้ำตาลทรายตัวนี้จะทำให้ขนมมันหอมกว่าน้ำตาลทรายฟอกสีนะคะ ใส่แล้วต้องคนให้น้ำตาลละลายด้วยนะคะ พอน้ำตาลละลายนะคะ ตัวต่อไปเราก็จะใส่หัวกะทิลงไปนะคะ ใส่ลงไปแล้วก็คนขยำให้มันเข้ากันค่ะ ใส่ส่วนผสมต่างๆให้ได้สัดส่วน ตามสูตรนะคะ แล้วก็ขยำต่อไปให้มันเข้ากันดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะเอาส่วนผสมนี้ไปกรองอีกทีหนึ่งค่ะ ส่วนผสมที่ได้นะคะ เราเอามากรองอีกครั้งหนึ่งเพื่อเอาสิ่งเจือปนออกนะคะ แล้วก็ การกรองจะช่วยให้เนื้อขนมของเรา เนียนขึ้นนะคะ นี่ค่ะ ส่วนผสมที่เรากรองเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาส่วนผสมนี้ไปใส่ถาดอบต่อไปค่ะ น้ำมันที่เราได้จากการเจียวหอมแดงนะคะ เราเอาไปกรองทำความสะอาดนะคะ แล้วเราเอามาคลึงในถาดนะคะ คลึงให้ทั่วถาดนะคะ แล้วก็วางไว้นะคะ เดี๋ยวจะเอาในส่วนของเนื้อขนมมาใส่ต่อไปค่ะ ตักส่วนผสมที่เรากรองไว้แล้วนะคะ มาใส่ถาด เพื่อจะนำไปอบต่อไปนะคะ เราใส่ไปประมาณ สองในสามของความสูงของถาดนะคะ มาถึงขั้นตอนนี้นะคะ หม้อแกงไข่โบราณของเราก็พร้อมที่จะนำไปอบแล้วค่ะ เราใช้เตาถ่านในการอบขนมนะคะ ก่อนที่จะอบเนี่ย เราต้องทำให้ขนมมันสุกก่อนนะคะ โดยการวางบนเตาแล้วก็เราต้องคนขนมจนให้เนื้อขนมมันสุกก่อนค่ะ เราใช้ไฟกลางๆนะคะ อย่าให้ไฟแรง ค่อยๆคนไปทางเดียวกันค่ะ คนไปเรื่อยๆนะคะ พอคนไปสักพักนะคะ จะเริ่มสังเกตว่า เนื้อขนมมันเริ่มสุกนะคะ เริ่มมีเนื้อขนมลอยขึ้นมานะคะ เราก็ต้องกวนไปเรื่อยๆนะคะ อย่าหยุด จะเห็นได้ว่าเนื้อขนมมันเริ่มข้นขึ้นนะคะ อันนี้เราใช้เวลาสักพักหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็ต้องกวนต่อไปนะคะ ไม่อยากตัดคลิปข้ามไปนะคะ อยากให้ได้สังเกตดูเนื้อขนมกันค่ะ ว่ามันจะเริ่มข้นมาแล้วนะคะ เราต้องกวนไปอีกสักครู่นะคะ นี่ค่ะ เนื้อขนมที่ได้ที่แล้วนะคะ อันนี้เราสามารถจะ ทำขั้นตอนต่อไปได้เลยค่ะ คือการอบ นะคะ การอบหม้อแกงของเราแบบโบราณค่ะ ขนมที่เรากวนได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปอบกันค่ะ โดยการเอาแผ่นสังกะสีมาวางนะคะ แผ่นสังกะสีที่สะอาดนะคะ แล้วก็เอาเปลือกมะพร้าวมาวาง แล้วก็เอาถ่านจากข้างล่างนะคะ เอาขึ้นมาให้ข้างล่างเหลือไฟอ่อนๆนะคะ แล้วก็ให้ความร้อนจากเปลือกมะพร้าวนะคะ เป็นการอบหน้าขนมนะคะ แล้วเราก็ต้องการอบเราต้องค่อยๆเขี่ยนะคะ เขี่ยเปลือกมะพร้าว เราต้องคอยเปิดดูว่า ขนมจุดไหนที่มันมีสีเข้มนะคะ ถ้าจุดไหนที่มีสีเข้มเนี่ย เราต้องเขี่ยถ่านออกนะคะ ให้ห่างจากหน้าขนมในจุดนั้นนะคะ ต้องเขี่ยเรื่อยๆค่ะ ต้องเปิดดูเรื่อยๆด้วยนะคะอบไปสักพักนะคะ หน้าขนมของเราก็เริ่มสวยแล้วนะคะ แต่ยังแห้งไม่ดี เราต้องอบต่ออีกนิดนะคะนี่ค่ะ หน้าขนมของเราสวยแล้วนะคะ ถึงขั้นตอนนี้เราเอาสังกะสีออกเลยนะคะ แล้วทีนี้เรามาสังเกตว่าที่เนื้อขนมเนี่ยค่ะ ที่หน้าขนมมันจะมีน้ำผุดออกมา เราต้องวางไว้บนเตาให้จนน้ำนี้มันแห้งนะคะ แห้งทั้งหมดนะคะ อ่า นี่ค่ะ ที่เสร็จเรียบร้อยแล้วก็หน้าขนมจะแห้งแบบนี้นะคะ เป็นอันว่าสิ้นสุดขั้นตอนการอบขนมหม้อแกงไข่โบราณนะคะ หลังจากที่เราอบขนมหม้อแกงไข่โบราณของเราเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอามาวางให้มันเย็น ถาดขนาดนี้เนี่ยวางประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะคะ หลังจากนั้นเราก็เอามาโรยด้วย โรยหน้าด้วยหอมเจียวที่เราเจียวไว้นะคะ โรยให้ทั่วเลยค่ะเป็นอันว่าหม้อแกงไข่สูตรโบราณของเรานะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนการทำไม่ยุ่งยากเลยนะคะ เดี๋ยวลองทำกันดู ส่วนสูตรจะใส่ไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็สามารถจะตัดเพื่อรับประทานพร้อมข้าวเหนียวมูนได้เลยค่ะ ส่วนในส่วนของข้าวเหนียวมูนโอกาสต่อไปจะมาทำคลิปให้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะ รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ